วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานสัมมนานะครับผมมีชื่อว่า SME ต้องรอดนะครับ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเป็นการรวมตัวของเหล่า SME นะครับนับร้อยชีวิตเลยนะฮะโดยเริ่มต้นในช่วงเช้าครับที่ดรยันยงไทยเจริญครับจาก เอส ซี บี นะครับได้เล่าเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจจากภายนอกภายในและแรงกระทบแรงกระแทกนะครับซึ่งแน่นอน SME ไทยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวอย่างยิ่งครับเพื่อฝ่าคลื่นเศรษฐกิจและเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้แต่ไฮไลท์ที่สำคัญของวันนี้ครับนี่คือคุณสันติเอ้ยไม่ใช่นะครับคุณคมสันนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผม ซี อี โอ ของ Flat Express ครับซึ่งเขาก็ได้มาเล่าประสบการณ์แบบ real จริงๆเลยนะฮะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขาไปจนถึงการที่ประสบความสำเร็จในช่วงนี้ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีทั้ง Co-founder มีแผนธุรกิจที่ดีนะครับ SME เนี่ยสำคัญมากๆเลยและที่สำคัญครับแผนการเงินของคุณก็ต้องดีด้วยเช่นเดียวกันซึ่งบอกได้เลยเป็น session ที่สนุกมากๆแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์เปรียบเสมือนเรากำลังดูหนังอีกเรื่องนึงเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถือเป็นการปลุกไฟปลุกกำลังใจในการทำงานแล้วออกไปหา connection อีกเยอะเลยนะฮะและในช่วงบ่ายจริงๆเขาแบ่งออกเป็นสามห้องนะครับแต่ผมเลือกห้องนี้เลยนะครับเกี่ยวกับ strategy โดยดรธนัยนะครับผู้ที่เป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจก็ได้มาให้ไอเดียนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการคิดการทำและผลลัพธ์นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับเราโดยล้วนๆเลยนะส่วน session ต่อมานะครับ ซี อี โอ แบรนด์มิซูมินะครับก็ได้มาเล่าประสบการณ์นะครับผมในการทำแบรนด์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงเติบโตภายในสองเท่าภายในหนึ่งปีเลยนะฮะและ session สุดท้ายนะครับผมก็ได้รับเกียรติจากทางคุณธนานะครับผมว่า SME จะต้องปรับตัวอย่างไรนะครับให้สามารถดึงดูดคนได้นะครับสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเองถือว่าเป็น session ที่มีประโยชน์มากๆและขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ